โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ถนนราชญาติรักษา ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ภายใต้เนื้อที่ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบสี่ ตารางวา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเจษฎา ณ พัทลุง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม นางพรสวรรค์ โฆสิตจินดา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม นางสาวสุกัญญาโพธิ์ทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม
โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม จัดการเรียนการสอน สอง ระดับ ได้แก่ ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา การจัดการศึกษาระดับประถมวัย โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม มุ่งมั่นเตรียมความพร้อม ตามหลักการจัดการศึกษาประถมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บูรณาการผ่านการเล่น เน้นลงมือปฏิบัติจากประสบการณ์ตรง โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม ใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามบริบทของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการรอบด้านอย่างสมดุล มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีวินัย มีเจตคติที่ดีต่อท้องถิ่น รักบ้านเกิด สนใจใฝ่รู้ และเรียนรู้อย่างมีความสุข รูปแบบการจัดประสบการณ์ จัดกิจกรรมบูรณาการผ่านการเล่น มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สาม รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง การจัดประสบการณ์แบบหน่วยการเรียนรู้ สอง การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach สาม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้บูรณาการ สเต็ม ศึกษา สเต็ม Education นวัตกรรมระดับประถมวัย โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม คือ การจัดประสบการณ์การสอนแบบโครงการ Project Approach ที่ปฏิบัติมาอย่างยาวนานต่อเนื่องทุกห้องเรียน มีการพัฒนาบูรณาการรูปแบบการสอนต่างๆ จนครูสามารถต่อยอดเป็นนวัตกรรม เป็น Best Practice อย่างมีคุณภาพ จนได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้การจัดประสบการณ์การสอนแบบโครงการ Project Approach บูรณาการ สเต็ม ศึกษา เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางพัฒนาการเรียนรู้ สอง การพัฒนาความคิดรวบยอดในการเรียนรู้ของเด็กประถมวัย โดยใช้สารนิทัศน์ ในการจัดประสบการณ์บูรณาการการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach สาม การจัดประสบการณ์แบบโครงการ Project Approach ที่มีผลต่อการพัฒนากล้ามเนื้อมือด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สี่ การจัดประสบการณ์การสอนแบบโครงการ Project Approach ผสานการสืบเสาะหาความรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์ รางวัลระดับประถมวัย โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม หนึ่ง รับพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติคุณบัตร จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ สยามบรมราชกุมารี รางวัลผู้มีผลงานดีเด่น สาขาก่อนประถมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมูลนิธิ สมานคุณหญิงเบญจา แสงมะลิ สอง รางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม รางวัลผลงานนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบอย่างได้ในโครงการติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ รางวัลครูผู้มีผลงานเชิงประจักษ์ ประสบผลสำเร็จในด้านการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการครูดีวิถีใหม่ ภายใต้แนวคิด สอนดี เห็นผล คนชื่นชม จากสำนักงานกลุ่มเขตพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่สี่ ห้า รางวัลชนะเลิศนวัตกรรม แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาประถมวัย ระดับภาค สี่ และ Best Practice อันดับที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก รางวัลชนะเลิศนวัตกรรม แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาประถมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภาค สี่ และ Best Practice อันดับที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ด รางวัลชนะเลิศ Best of the Best ด้านการจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรสงคราม รางวัลผู้เรียนระดับประถมวัย โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม หนึ่ง รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรางวัลเหรียญทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรางวัลเหรียญทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลเหรียญทอง วิ่งผลัด แปดคูณห้าสิบ เมตรชายและหญิง จากกีฬาเยาวชนระดับจังหวัด ความเป็นผู้นำและเป็นต้นแบบด้านการจัดการศึกษาประถมวัย บุคลากรครูประถมวัย เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และเชี่ยวชาญด้านการจัดการศึกษาประถมวัย เป็นต้นแบบในการจัดประสบการณ์ จนเป็นที่ยอมรับในวงการประถมวัย ทั้งในระดับประเทศ ระดับเขตพื้นที่ และหน่วยงานต่างๆ จนได้เป็นคณะทำงาน และคณะกรรมการระดับชาติ สสวท ระดับเขตพื้นที่ เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานเอกชน มหาวิทยาลัยราชภัฏและอื่นๆ เป็นแหล่งศึกษาดูงาน และศูนย์ฝึกปฏิบัติการสอนของนักศึกษาฝึกสอนอย่างต่อเนื่อง การจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม มีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด สาม หลักสูตร คือ หนึ่ง หลักสูตร สอง ภาษา Mini English Program หรือ เอ็ม อี พี สอง หลักสูตรห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และ สาม หลักสูตรปกติ โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม เป็นสถานศึกษาที่มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้ปกครองมีความต้องการที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมากในแต่ละปีการศึกษา จึงได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาที่มีอัตราการแข่งขันสูงในการเข้าเรียนในระดับประถมวัยและประถมศึกษา เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของผู้ปกครองที่มีต่อการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ด้วยระบบและกลไกของการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาดังต่อไปนี้ โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม ได้ขับเคลื่อนกระบวนการการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยยึดหลักตามหลักการ เอส เค เอ็ม Core Value โดย S ย่อมาจาก Smart หมายถึงการทำงานอย่างชาญฉลาด มีการวางแผนอยู่บนฐานของเหตุและผล K ย่อมาจาก Knowledge หมายถึงการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่การสร้างองค์ความรู้โดยบุคลากรจะเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต M ย่อมาจาก Modify หมายถึงการพัฒนาและปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา โดยมีพื้นฐานความเชื่อว่าไม่มีระบบใดดีที่สุด ซึ่งแต่ละด้านส่งผลให้สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการระบบได้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม มีการกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาที่ชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยมของสถานศึกษา อีกทั้งมีการประชุม วางแผน เพื่อทบทวนการปรับเปลี่ยนค่าเป้าหมาย คุณภาพรายปีเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ มาเป็นข้อมูลฐาน เพื่อช่วยในการพิจารณาการปรับเปลี่ยนค่าประสงค์ของสถานศึกษา มีการกำหนดปรัชญาการจัดการศึกษา กำหนดวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสถานศึกษา โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาเป็นสำคัญ อีกทั้งยังส่งเสริมการจัดการเรียนรู้สู่ท้องถิ่น สำนึกรักบ้านเกิด สอดแทรกความรู้จากแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษา โดยครอบคลุมทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีระบบ ประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และด้านกระบวนการบริหารจัดการผู้เรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา เกิดทักษะและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรมตามแบบอัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ ผู้เรียนเรียนดี มีมารยาทงาม มีความรักความภาคภูมิใจในท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสงคราม จากการเรียนรู้แหล่งท้องถิ่น ในหน่วยการเรียนรู้แม่กลองเมืองสามน้ำ ผู้เรียนสามารถยอมรับความแตกต่าง และปรับตัวอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านกระบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการวางระบบการบริหารคุณภาพ การจัดการศึกษา โดยความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันรับผิดชอบ มีการประชุม วิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริมทักษะชีวิต พร้อมกระตุ้นสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ มีการจัดอบรมเพื่อพัฒนาครูและบุคลากร ให้เกิดความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหาร การจัดการ และการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ครูผู้สอนใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย เหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนและครูเกิดความสุขสนุกสนานไปในการเรียนรู้ร่วมกัน มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น ความเป็นผู้นำทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก ตามแนวทางของโรงเรียนมาตรฐานสากล คือ เป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จนได้รับรางวัลคุณภาพระดับองค์กร เอส ซี คิว เอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี คิว เอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับรางวัลยอดเยี่ยม ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับรางวัลดีเยี่ยม ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลสถานศึกษาวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ หก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับทอง ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพ ระดับทอง ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ระดับประถมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากรางวัลที่ได้กล่าวมาในข้างต้น โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม ยังมุ่งมั่นในกระบวนการจัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น อันส่งผลให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที สูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศทุกปีการศึกษา จากข้อมูลที่ได้กล่าวมาแล้วในข้างต้น จะเห็นได้ว่า โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการพัฒนาระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตามค่านิยมของสถานศึกษาที่ว่า ร่วมคิด ร่วมพัฒนา สู่คุณภาพการศึกษาที่เป็นเลิศ